นี่ฮาวครูกุ๊กไทยทูเดย์หรือจะเรียกย่อว่ากุ๊กไทย มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย A-Team บริการถ่ายภาพวิดีโอระดับ HD พร้อมทำ Post Production
วันก่อนกุ๊กไทยได้รับเชิญให้ไปทานอาหารจีนที่หลังสวนหูฉลาม นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนหลังสวนเนี่ยนะครับ บรรยากาศตกแต่งแบบจีนๆอย่างที่เห็นนี่เลย สวยงามอย่าบอกใครเชียว ที่นี่นะครับจะเน้นเป็นโต๊ะจีนขนาดใหญ่ โต๊ะแต่ละชุดเนี่ยนะครับ เห็นว่ามีฝังมุกแท้เอาไว้ด้วย เห็นไหมครับว่าอลังการงานสร้างขนาดไหน นั่งแล้วเหมือนกับเป็นองค์จักรพรรดิยังไงอย่างนั้นเชียวไม่น่าเล่า ถึงเห็นมีลูกค้าขาประจำมากินกันที่นี่ กินทีเดียวจองทีเดียว2โต๊ะเลยนะครับ พร้อมร้องคาราโอเกะไปด้วย ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง ก็เพราะที่นี่มีอาหารสดๆอย่างกุ้งมังกรยังว่ายน้ำอยู่ในตู้เลยนะครับ และนี่ก็เช่นเดียวกัน ปูทะเลเป็นๆ ซึ่งที่เขามัดเชือกกล้วยก็เพราะมันยังเป็นอยู่นั่นเอง ไม่งั้นถ้าไม่มัดแล้วมันจะวิ่งหนีไป นะครับ จานแรกมาถึงก็แน่นอนครับจะต้องเป็นออเดิร์ฟ3อย่าง ซึ่งเริ่มด้วยแมงกะพรุนน้ำมันงาและนี่ครับ ไก่แช่เหล้าจิ้มกับน้ำพริกเผาอร่อยอย่าบอกใครเชียว กับหอยจ้อปูทอดที่นี่ลูกใหญ่มากใครชอบกินหอยจ้อรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ และไฮไลท์ของมื้อนี้ก็แน่นอนครับต้องเป็นหูฉลาม ถ้ามาร้านนี้แล้วไม่ทานหูฉลาม คงเหมือนมาไม่ถึงนะครับ วันนั้นสั่งเป็นแบบหูฉลามน้ำแดง ก็ได้เห็นตัวอย่างของหูฉลามที่เขานึ่งเสร็จแล้วเป็นแผ่นๆเนี่ยนะครับ ทำเสร็จใส่ในชาม แถมยังมีไฟแอลกอฮอล์เนี่ยมาอุ่นให้ร้อนตลอดเวลาเพื่อให้เราได้ใส่พวกถั่วงอกผักชี เพื่อเพิ่มรสชาติเนี่ยนะครับ จานต่อมาก็คือกุ้งทอดครีมสลัดผลไม้ ใครรักษาสุขภาพชอบผลไม้ก็อย่าพลาดนะครับ จานต่อไปก็คือบรอกโคลีราดเนื้อปูเห็นไหมครับว่าซอสเนื้อปูน่ากินขนาดไหน จานต่อไปครับ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาที่นี่เขาบั้งเนื้อออกมาให้เป็น บั้งๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับทำให้ท่านกินง่ายดายไม่ติดก้างเลย และหากกระเพาะยังไม่เต็มนะครับ กุ๊กไทยขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวเจียนราดหน้าซีฟู้ดซึ่งที่นี่จะนำเส้นใหญ่ไปทอดจนกรอบนะครับ ท่านก็ตักแบ่งมาใส่ที่จานของตัวเอง แล้วก็ราดหน้าที่จะมีทั้งกุ้งปลาหมึกลงไปอร่อยมาก ขอบอก ส่วนของหวานก็จะเป็นเผือกเกล็ดมังกร ซึ่งด้านในก็อย่างที่พูดนะครับ เป็นเผือก ของหวานแบบเย็นก็จะมีสาคูแคนตาลูป เห็นสีสันแล้วเนี่ยนะครับ กุ๊กไทยขอบอกเลยว่าหิวขึ้นมาทันที ขออนุญาตไปทานซ้ำอีกสักรอบนะครับ สวัสดีครับ